Oh no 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 Yahoo ยุบ โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน The Infected นะครับผม Festival เอ้ยไม่ใช่นะ The Infected นะครับใน EP ที่เท่าไหร่วะ 16 ปะใช่ไหมฮะ ก็ 16 เลยเนาะ เปิดคลิป ปุ๊บฝนตกปั๊บเลยอะไรกันครับเนี่ยนะฮะ วันนี้นะครับ คิดอะไรไม่ออกเลยฮะว่าจะทำอะไรดีนะครับ แต่ว่าก็มี สิ่งที่เรายังไม่ทำก็คืออันนี้นะฮะตู้เย็นนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตู้เย็นกันนะครับพี่น้องครับ ตู้เย็นของผมเหรอ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะสร้างมันมาเพื่ออะไรฮะเอาจริงๆผมก็แบบ ไม่เคยจะนี้ตู้เย็นเลยนะ แต่ตอนแรกๆนะผมต้องการอยู่แหละนะ แต่พอหลังๆเนี่ยผมไม่เคยคิดถึงตู้เย็นอีกเลยอ่ะเฮ้ยตายแต่พระเจ้า เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้เย็นนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะกินไฟขนาดไหนนะครับนะผมไม่รู้จะใช้ไฟพอหรือเปล่าเนี่ย เท่าที่มีอยู่ตอนเนี้ย แต่ก็ต้องลองดูหน่อยฮะ เริ่มมาก็ iron ingot 25แล้วเย็ดเค แล้วก็ copper ingot 3 electrical part 10 โอ้โห เย็ดเค จะโหดไปไหนวะเนี่ย ตู้เย็นนะเฮ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องทำพลาสติกนะครับผมโหพลาสติกนี้ผมเอาจะเอาไว้ทำนี้ด้วยนะฮะชุดเกราะนะครับ แล้วก็สนับขาที่เป็นเกราะนะฮะ เดี๋ยวมาดู electrical part นะครับไงแล้ววะ จะดูจะทำอะไรก็ craft ที่ craft ทีหนึ่งก็ต้องดูทีหนึ่งฮะ copper ingot cobalt 1โอเค copper 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เอา copper ไปเพิ่มอีกหนึ่งเพราะว่ามัน I need copper ด้วยใช่ไหม อันนี้ก็เป็น ingot นะครับผมอุ้ย ingot นี่หมดแผงเลยกันเลยทีเดียวนะ เดินแบบขี้ติดตูดเออโอ้ฉันไปไหนไม่ได้เลยตายแต่พระเจ้า แล้วก็ชั้นบนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วางเตาหลอมนะเตาหลอมนะครับ ก็เสร็จทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมแบบหลอมแบบเต็มเต็มระบบอะนะ คือหลอมกันแบบว่าตัวไหม้ตัวละลายแบบเหงื่อออกยันลอกของตูดนะครับนะ ถ้าอยู่ในห้องนี้นะครับผม บอกเลยว่าสุดยอดมาก นะ เอ้ย อันนี้ เอ้ย ingot นะครับ เอาไปเพิ่ม โอ้ แค่นี้ก็เดินไม่ไหวแล้วฮะ โอเค ตอนนี้เรากำลังพยายามเดินลงไปด้านล่างนะครับเพื่อจะเอา แร่ต่างๆไปใส่นะครับ แต่ตอนนี้ผมปวดขี้ท้องเสียขี้ติดตูดครับ เดินเร็วไม่ได้ครับผม <laughs> อ่ะยัดเข้าไป เอ้า copper มันใช้3นี่ งั้นต้องเอาอีก2ก้อนนะ เมื่อกี้ไม่พอแน่เลย 1 2 โอ้โห ตู้เย็นนี้ก็เอาเรื่องนะครับทุกคน นึกว่าจะใช้แบบว่าน้อยๆนะฮะ ไม่ได้น้อยๆเลยนะ อย่างเยอะเลยนะแบบนี้ ตู้เย็นก็เอานี่มา craft ก่อนครับ เราต้องทำ electrical parts ก่อนนะฮะ แผงวงจรนั่นเอง จัดไป เขาต้องการ 10 แผงนะฮะ คือพลาสติกเราเหลือแหล่ฮะตอนนี้ แต่ว่าผมก็แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆผมตั้งใจจะทำชุดเกราะให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะ แต่ดูแล้วท่าทางก็ไม่น่าจะพอแน่ๆเลยนะ ผมว่านะ พอดีเป๊ะเลยครับ ตอนนี้ electrical part นะครับ 10 แผ่นนะครับผมเอาไปยัดใส่ตู้เย็นกันเลยทีเดียว ผมไม่รู้นะว่าตู้เย็นเนี่ย คือถ้าเกิดเราแช่ของกินอ่ะ มันจะได้อายุยาวขึ้นหรือว่ายังไงนะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะข้อมูลอ่ะ แต่ตอนนี้ฉัน I need the ingot นะครับผม ingot ผมเสร็จหรือยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยววิ่งไปดูสักหน่อย พอจะใช้นี่ก็ไม่ค่อยจะมีของให้นะครับ พอตอนไม่ใช้นี่เหลือเฟือเหลือแหล่จริงๆนะฮะ แหม อู้ มีตั้งก้อนหนึ่งเนี่ย ให้ตั้งก้อนหนึ่งน่ารักมากเลย ตายเด้อ เฮ้ย มีกวางอะ ผมต้องการเนื้อ ผมชอบเนื้อมากเลย ฮุบ โคตรแม่นนะบอกเลย นัดเดียวตัวเดียวหรือเปล่าวะ ขี้โม้จริงๆเลย ผมว่าผมยิงเข้าหัวนะเมื่อกี้ แต่ทำไมมันเข้าท้ายทอยเหรอ ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ตายนะครับ เอือไงล่ะ เจอลูกศรอับยาพิษของข้า ยังไงเจ้าก็หนีไม่พ้นหรอก โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อแดงมาแล้วฮะ ทำไว้ประมาณ10กว่าอันอะที่มันได้เลือดด้วยนะ มันเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราต้องมีตู้เย็นนั่นแหละ เพื่อที่เอาไว้แช่นะครับ ตู้แช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตะลุงตุ้งแช่นะ ไม่ใช่นะ คนละเรื่องอย่างนี้แหละ แม่ชอบพานอกเรื่องนะผมเนี่ย ingot ออกมา ingot ผมหมดแล้วจริงๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้มีแต่ถ่านนะครับ แค่เศษ ingot ก็ยังไม่มีครับ เพื่อนๆก็คิดเอาระหว่างรอ ingot นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาไม้ซุงมาใส่หน่อยนะครับ ตรงเนี้ย ให้มันเป็นแบบเป็นราวหน่อยนะฮะ จะได้สวยๆ จัดเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะ ไม่และไม่และเสียงมึงที่น่ารำคาญที่สุดในโลกเลยมึงรู้ไหมโอเคฮะ ตอนนี้เราก็ทำรั้วนะครับผม นี่ให้มันเป็นแบบดูดีจักหน่อยนะ ก็ยังดี ตรงนี้เหรอ ถ้านายถามฉัน ฉันก็จะบอกว่า นายก็ลงไปเอาไม้มาสิ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้แพลงด้วยนะครับ หลังบ้านนะ เฮ้ยจริงๆไม้แพงข้างบนก็มีนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรมาหลังบ้านละขอเบิกหน่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาใช้คืนให้ครับนะผมขอเวลานิดนึงนะ ดอกไม่ต้องแพงหรอกครับพี่พอให้ผมได้ผ่อนได้ใช้จ่ายไปในวันๆน่ะนะครับโอ้เจ้านี่เหมือนจะมาทวงเงินแล้วฮะดูดิเดินมาที่บ้านเราอีกแล้วระหว่างรอ ingot ฮะต้องหาอะไรทำข้างบ้านเนี่ยแหละดีที่สุดละ อยู่ดีๆเธอก็นิ่งนะครับ เกิดอะไรขึ้น เหมือนเธอกำลังหยุดคุยกับต้นไม้เมื่อกี้นี้ฮะ อีผีแม่ไม้ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบ้านกูหรือเปล่า เพราะมึงไม่สวย ถ้าสวยนี่กูจะเปิดประตูลับเลย ผมเอามาตั้ง2อันปะโทอ้าว energy หมดเอ้ย stamina ไม่ใช่ energy ตรงนี้ก็เป็นปล่องขี้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่นะ ทำอะไรเดียวตรงนี้ ใส่หลังคามันจะสวยปะ โอเค เราได้ หลังคาแบบโกโก้มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่เดี๋ยวคงจะต้องลายให้พังอีกป่ะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้นะว่าจะต่อเติมยังไงไปต่อนะโซนเนี้ยคือเอาประมาณนี้ไปก่อนนะหยุดไว้แค่นี้ก่อน นะถ้ามากไปเดี๋ยวมันจะล่วงเลยเกินไปนะครับผมว่านะผมต้องหมกหินแล้วว่ะนะถ่านเอ้ยไม่ใช่ถ่านดิ iron ingot นี่ยังขาดอยู่อีก10ก้อนนะครับตอนนี้ถ้าเราหมกหินใช่ไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเราหมกหิน10เตาเราก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าถ้ารอเครื่องดูดอ่ะมันคงอีกนานนะผมว่านะเพราะมันใช้เวลาค่อนข้างจะยาวไกลเลยทีเดียวก็นี่คงไม่นานมากหรอกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ที่มันไม่มีไอเตาใหม่อ่ะเรายังทำได้เลยถูกไหมตอนนี้แล้วอ่ะนะครับนะ เราจะกลัวอะไรถูกปะมันไม่กระทบกระทานแล้วตอนนี้ และดีนะที่ผมไม่พังเตาซะก่อนนะไม่งั้นก็คงไม่มีให้ใช้งานนะครับ ดีที่ยังมีเตาอันน้อยๆอยู่นะฮะข้างล่างเพราะว่าผมเผื่อไว้อย่างนี้แหละการล่วงหน้าไปแล้วนะครับว่า ผมจะไม่ทำลายมันเพราะว่าวันหนึ่งผมก็ต้องใช้งานมันเพราะว่ามันอยู่ใกล้มือมากๆเลยนะฮะแต่ถ้าชั้น2นี่เราต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไงเดี๋ยวผมค่อยตัดไปตอนที่ ingot เสร็จแล้วกันนะครับนะถ้าให้ดูหมกหินก็น่าจะนานหน่อยโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เอาหินมาทำเป็น ingot ได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาหมกให้มันเป็นก้อนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะครบจำนวนที่เราขาดไปแล้วแหละ นะเหลืออันเนี้ยอีกก้อนหนึ่งหรือเปล่าวะจบปิ้งมาแล้ว เอาไปยัดเข้าไปในเตาหลอม เตาหลอม ยัดเข้าไปฮะ34 องศา 5 ฟาเรนไฮต์ ระยะหวังผล โอ้โห ไม่หวังผลดีวิ่งแบบจรวดเลยมึงเบาเบาได้เบาเบาได้เบาโอ้โหวิ่งแบบทะลุทะลวง เกิดมาเป็นนักวิ่งมาก่อนแน่เลย เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มี is God นี่ครับ Iron in God นะครับผมยัดเข้าไปเลยฮะ ตู้เย็นครับพี่ดูดีโอ้ดูดีเกิน เดี๋ยวผมจะลอง เฮ้ยตอนนี้มันเปิด คือตอนนี้มันเปิดหรือมันปิดอยู่วะอ่ะกด on ก็คือเปิดอยู่ใช่ไหมถูกปะ อันนี้28นาทีถ้าแช่ตู้เย็นอีฉันไม่เข้าใจนะเดี๋ยวขอลองแช่ทิ้งไว้ก่อนผมมีอาหารอยู่อันนี้อาหารที่ผมทำไว้ดูดิ นี่คืออาหารลูกตาคนนะฮะไม่ใช่นะ เขาเรียกอะไรนะ meat stew ว่ะ meat stew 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 ไม่รู้อะไรนะครับเหมือนตู้เย็นเสียเลยนะ มันทำงานอยู่ป่าวะเนี่ย อีฉันไม่เข้าใจว่าอยู่ทำงานอยู่บ่ <laughs> วัดเดอภาษามันไม่มีหลอดบอกนะว่ามัน กำลังแช่อยู่หรือว่ายังไง อะไรครับเนี่ย มันไม่กินไฟใช่ไหมถ้าอย่างนี้ถูกปะ3 ชั่วโมง31นาทีเดี๋ยวผมจะจำอันแรกไว้นะฮะ3 ชั่วโมง32นาที ถ้ากด off คือปิดกด on คือเปิดถูกไหมอ่ะแช่ทิ้งไว้ก่อน จริงๆน้ำมันกระป๋องผมเยอะกว่านี้นะ แต่ผมซนไงเอามาทำมันเนี่ยพลาสติกหมดเลยฮะ เพราะว่าฉันต้องการชุดเกราะนะครับด้วยอะไรไหมเนี่ยงงไม่เข้าใจเลย กด off กด on มันช่วยอะไรวะไม่เข้าใจเลยนี่ อ๋อทุกคน ผมไม่เข้าใจอ่ะ คือมันเป็นจังไหนวะ ถ้ากด on มันก็ต้องขึ้น off ดิกด on ขึ้น off ถูกแล้ว เหมือนงงๆนะก็งงจริงอ่ะเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วนะครับ75นะที่มันใช้ไฟสำหรับตู้เย็นกูเปิดบ่อยไป <laughs> อ่ะผมจะแช่ทิ้งแบบว่าแบบไม่สนใจมันเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะที่ผมจะทำก็คืออันนี้นะครับ ชุดเกราะนะเฮ้ยทำไมมันมีตั้ง6ชิ้นวะชุดเกราะนะครับก็คือ ต้องทำอันนี้เพิ่มนะฮะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่ามันใช้อะไรมั่งนี่ฮะสนับขานะที่ว่าเป็นเหล็กอ่ะอันนี้ทำได้แล้วนี่ว่างั้นผมทำอันนี้ก่อนแล้วกันมันใช้โคลส5นะครับแล้วก็ เกลว่า8มีพอปะเนี่ย เกลว่ากูมีแค่7 very good โอเคได้มา10แล้ว แต่เราขาดอันนี้ครับเอ้ยไม่ขาดนี่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อน มันใช้5ชิ้นพอดีนี่ใช่ปะ5ชิ้นพอดีฮะแล้วก็ ทำได้เลย5ใช้5แล้วก็8ใช้5อันนี้8 7K ว้าว เอา น่าจะขึ้นให้ดูหน่อยเนาะ ตอนนี้ผมมีเกราะนะครับผม เกราะผมเป็น10อ่ะ เอ้ย โคตรเฟี้ยว ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น <laughs> ใครเคยดูก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะฮะหนังเรื่องนี้นะครับ เรื่องอะไรแล้ววะผม จำชื่อไม่ค่อยได้อะไรแล้ววะนะแต่เพลงนี้ก็คือถ้าผมร้องก็น่าจะรู้จักกันนะครับ ผมดูตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเลยนะครับผมชอบดูมากกลับบ้านมานี่แบบว่าจะนั่งอยู่หน้าจอทีวีกูยังสงสัยตู้เย็นไม่เลิก เวลาก็ลดเรื่อยๆนะครับ อะไรของตู้เย็นวันนี้ เดี๋ยวขอลองอีกหน่อย อ๋อ รู้แล้ว คือถ้า มันขึ้นออนก็คือตอนนี้ตู้เย็นกำลังเปิดอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เวลาของที่เราแช่ไว้อะมันจะหยุดไว้ฮะมันจะหยุดเวลาไว้ให้ อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันนะฮะ เนี่ยเวลามันก็จะหยุดนะครับมันจะไม่เดินนั่นเองนะครับถ้าเราเอามาใส่ ตู้เย็นนะฮะ ซึ่งผมไปกดตอนแรกกดให้มัน on ไงผมก็เข้าใจว่ามันกด on แล้วคือแบบทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆต้องให้มันขึ้นว่า on นะครับแล้วไม่ต้องไปกดอะไรมันนะ เท่านี้เวลาก็หยุดเอาไว้แล้วนะฮะมาดูไฟฟ้าเราพอไหม ปัญหาต่อมาครับผมไฟฟ้าไม่พอฮะ ซึ่งไม่พอให้ทำไงก็สร้างกังหันลมมาเพิ่มครับผมนะเนี่ยมันลบไป24นะครับ ถ้าอย่างนี้มันไม่ดีแน่นอนเพราะมันจะแย่งกันกับเอ้าผมไม่ได้ใส่หมวกไฟเหรอเดี๋ยว ใส่หมวกไฟก่อน เดี๋ยวมันจะไปแย่งกันกับไอ้ที่ขุดน้ำมันนะครับเพราะว่าที่ขุดน้ำมันนะผมอยากให้มันขุดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเรายังต้องใช้งานอะไรอีกเยอะกับน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาสร้างกังหันลมเพิ่มนะฮะ ทำได้ปะวะน่าจะทำได้อยู่นะเพราะว่าผมเพิ่งได้อลูมิเนียมเพิ่มมาด้วยนะฮะวันนี้ อ่ะ2ตัวได้ปะวะ iron ingot 4 copper cobalt 4 1 2 3 4 1 2 3 4ไม่มี iron ingot วะเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10โอ้ ingot ผมไม่พอนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปขุดหินเพิ่มละกันนะฮะเพราะว่าหินเราไม่มีแล้ว นะแต่ว่าเราจะไปขุดที่ไหนนี่ดิ โซนนี้น่าจะมีอยู่มั้งนะผมเคยมาแล้วแหละแต่ว่ายังวิ่งไม่ได้ไปไกลมากนะคงจะมีหินลงเหลือให้อยู่ เมื่อก่อนนะไม่รู้ว่าปิดหญ้าได้นะฮะ แม่งต่อให้รกแค่ไหนกูว่า หากันทั่วเลยนะบางทีก็เก็บมาไม่ครบนะ <laughs> นะเก็บกันแบบว่าเก็บทะลุดงหญ้านะถ้ามีงูก็ฉกนิ้วขาดแล้วนะ แม่โอเคนะฮะก้อนนี้เอ้ย ก็ถูกแล้วแหละหินก้อนนี้เสร็จก็กลับบ้านเลยครับเพราะว่า มันเต็มตะกร้าแล้วนะเราใช้แค่ประมาณกี่ก้อนวะ8ก้อนปะนะแค่8ก้อนนะครับสำหรับอินกอต จริงๆไม่ต้องฟาร์มเยอะขนาดนี้ก็ได้นะแต่ไหนๆมาแล้วก็เอาให้เต็มที่สักหน่อยนะเพราะว่าสต็อกหินไว้ด้วยหินผมก็หมดพอดี ถือว่าได้มาสต็อกเพิ่มเติมว้าวเจอผักผลไม้ แต่ไม่เก็บนะมีเยอะแล้ว เตาเนี้ยมันดีมากๆเลยนะครับแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะนะไม่ต้องถ่ายเยอะแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่หมกเสร็จแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเอง อีกไม่กี่รอบก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะตอนนี้ก็ได้ทำการ หมกหินไว้เสร็จแล้วนะครับ iron ingot นะน่าจะพอดีเป๊ะแล้วแหละผมว่านะเสร็จไป1โอเคฮะเสร็จไป2ไป เราไปติดตั้งกันด้านบนหลังคากันนะครับ ต่อจากนี้ฉันก็จะมีพลังงานที่เพียบพร้อมบอกเลย ไอ้แผงโซล่าเนี่ยเอาออกก่อน เป็นแกะดำอยู่ตัวเดียว เอ้าทำไมขึ้นแดงวะ เฮ้ยขึ้นเขียวดิเพื่อน โอ้ไม่เอานะเฮ้ยทำไมมันขึ้นแดงล่ะพี่เขียวขอบนี้เลยเหรอมันเป็นอะไรวะ วางไม่ได้เหรอ มันห่างไปอะตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะพลังงานนะถ้าเกิดว่า เจอกังหันลมมันนะอีก2อันก็เนี่ยรวมเป็นประมาณ10อันแล้วเนี่ยผมว่า ใช่ปะวะ แบบเต็มระบบมากอะระบบไฟฟ้าเนี่ย2 4 5 6 7 8 9 10เอ้ย11เลยเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะถ้ารวมโซลาร์เซลล์โห บอกเลยว่าพลังงานนี้ไม่มีทางขาดแน่นอน เดี๋ยวผมลองเปิดดิด้วยดิว่ามันจะกินไฟฟ้าหรือเปล่า แต่แบตมันจุได้ประมาณ 3,000 นะครับ ดูดิเครื่องนี้เปิดอยู่ไหม เปิดอยู่ เพียงพอหรือเปล่าดูดิ ตอนนี้ตู้เย็นก็ใช้งานอยู่เหมือนกันฮะเวลาก็หยุดไปแล้วนะของกินทุกอย่าง ถ้าเปิดปั๊มน้ำนะครับ ค่าพลังงานจะ drop ลงเลยงั้นผมปิดปั๊มน้ำแล้วกัน ปิดไปก่อน เพราะว่าเปิดแค่แป๊บเดียวน้ำก็เต็มแล้วนะ น้ำมันลดให้แบบเร็วมากเลย ไอ้ตู้กระจกอะ เช็คดูดิ อ๋อโอเคถ้าเกิดเราไม่เปิดปั๊มน้ำนะครับมันก็จะไม่กินไฟนะครับก็คือแบตเตอรี่ก็จะชาร์จไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ากังหันลมมันหมุนตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เห็นไหมพลังงานบวกขึ้นเรื่อยๆเลยหลังจากปิดปั๊มน้ำไปโอเคถือว่าเพียงพอถ้างั้นนะก็ ชิวๆเลยทีนี้ตู้เย็นก็ใช้ได้ 24 ชั่วโมง โอเคนะครับ ก็ part นี้ก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อให้ part หน้านะครับ part หน้าเดี๋ยวจะมีplan ว่าจะทำบ้านกลางแม่น้ำนะครับนะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ วันนี้ก็ไปแล้วครับผม เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.